สัญญาสิบประการแนงฐานะแห่งการรักษาโลกด้วยอำนาจสมาธิอานุนถ้าเธอจะเข้าไปหาภิกษุคิริมานนนแล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่เธอแล้วข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้คือภิกษุคิริมานนนฟังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธ อันเป็นทุกหนักของเธอก็จะระง,งับไปโดยควรแก่ฐานะสัญญาสิประการนั้นคืออานิจจสัญญาอนัตตสัญญาอาสุภสัญญาอาธีนวาวสัญญาปหาณสัญญาวิราคาสัญญานิโรธสัญญา สัภะโลเกอ,อนาภิรตสัญญาสัภะสังขาเรสุอ,อนิจจสัญญาอานาปานาสติอานน์อ,อนิจสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานน์ภิกษุในกรณีนี้ไปสุป,ป่าสุโคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่า รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงดังนี้เป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงในอุปทานขันทั้งหเหล่านี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอัน,นิจจสัญญาอาน,นุน อนตัตตสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานน์ภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าตาเป็นอนัตตารูปเป็นอนัตตาหูเป็นอนัตตาเสียงเป็นอนัตตา จมูกเป็นอนัตตากลิ่นเป็นอนัตตาลิ้นเป็นอนัตตารสเป็นอนัตตากายเป็นอนัตตาโพธภะเป็นอนัตตาใจเป็นอนัตตาธรมมารมเป็นอนัตตา ดังนี้เป็นผู้เห็นซึ่งความเป็นอนัตตาในอายตนะทั้งภายในและภายนอกขุกเหล่านี้อยู่โดยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอนัตาสัญญาอานอนท์อสุภสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานอนท์ภิกษุในกรณีนี้ เห็นโดยประจักษ์ซึ่งกายนี้นี่แหละแต่พื้นเท้าขึ้นไปถึงเบื้องบนแต่ปลายผมลงมาถึงเบื้องล่างว่ามีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆคือกายนี้มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็น กระดูเยื่อในกระดูไตหัวใจตับพังผืดม,ม้ามปอดลำไส้ลำไส,ส้สุดอาหารในกระเพาะอุจจาระน้ำดีสเสรษหนองโลหิตเงื่อมัน น้ำตาน้ำเหลืองน้ำลายน้ำเมือกน้ำเลื่นหล่อคอน้ำมูดเป็นผู้แห่งความไม่งามในกายนี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอาสุภัสัญญาอานนท์อธินวัสสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ ภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสุคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่ากายนี้มีทุกข์มากมีโทษมากคือในกายนี้มีอา,าพาธต่างๆเกิดขึ้นกล่าวคือโรคตาโรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกาย โรคที่ศีรษะโรคที่หูโรคที่ปากโรคที่ฟันโรคไอโรคขืดไข้หวัดไข้มีพิษร้อนไข้ซึ่งซึมโรคกระเพาะโรคลมสลบลงแดงจุกเสียดเจ็บเสียวโรคเรือรังโรคฝีโรคกลาก โรคมองครอบลมบ้าหมูโรคหิดเปื่อยโรคหิดด้านคุทธราชโรคละอองโรคโลหิตโรคดีซ่านเบาหวานโรคเริมโรคผุพองฤิสีดวงทวาร อาพาธมีดีเป็นสมุดฐานอาพาธมีเสมหะเป็นสมุดฐานอาพาธมีลมเป็นสมุดฐานไข้สันนิบาตไข้เพราะฤด,ดูแปรปรวนไข้เพราะบริหารกายไม่สม่ำเสมอไข้เพราะออกกำลังเกินไข้เพราะมิบากกรรม ความไม่สบายเพราะความหนาวความร้อนความหิวความระหายการถ่ายอุจจาระการถ่ายปัสสาวะดังนี้เป็นผู้เห็นโทษในกายนี้อยู่ด้วยอาการอย่างนี้นี้เรียกว่าอาทีนวสัญญาอานนท์ ประานาสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ภิกษุในกรณีนี้ไม่ยอมรับไว้ซึ่งการวิตกที่เกิดขึ้นแล้วยอมละย่อมบรรเทากระทําให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งพยาบาทวิตกที่เกิดขึ้นแล้วยอมละ ย่อมบรรเทากระทำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละย่อมบรรเทากระทำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปไม่ยอมรับไว้ซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันเป็นบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมละย่อมบรรเทากระทำให้สิ้นสุดให้ถึงความไม่มีอีกต่อไปนี้เรียกว่าปะหานสัญญาอานนุนวิราคาสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนุนภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสู่โคนไม้หรือสู่เรือนว่าง พิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีกล่าวคือธรรมชาติอันเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวงเป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตันหาเป็นความจางคลายเป็นความดับเย็นดังนี้ นี้เรียกว่าวิราคาสัญญาอานุนนิโรธาสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานุนภิกษุในกรณีนี้ไปสู่ป่าสุขโคนไม้หรือสู่เรือนว่างพิจารณาอยู่โดยประจักษ์อย่างนี้ว่าธรรมชาตินั่นสงบธรรมชาตินั่นประณีตก,กล่าวคือ ธรรมชาติอันเป็นที่ระงับแห่งสังขารทั้งปวงเป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตันหาเป็นความดับเป็นความดับเย็นดังนี้นี้เรียกว่านิโรธสัญญาอานนท์สัพพะโลเกอ,อนะพิรตสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานนท์ ภิกษุในกรณีนี้อนุสัยความเคยชินในการตั้งทับในการฝังตัวเข้าไปยึดมั่นแห่งจิตด้วยตัณหาอุปทานใดๆในโลกมีอยู่เธอละอยู่ซึ่งอนุสัยนั้นๆงดเว้นไม่เข้าไปยึดถืออยู่นี้เรียกว่าสัภะโลเกอ,อนาภิรตสัญญา ความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าเป็นสิ่งไม่น่ายินดีอานุนสัภพสสังขาเรสุอนิจจสัญญาเป็นอย่างไรเล่าอานุนภิกษุในกรณีนี้ย่อมอึดอัดย่อมระอาย่อมเกลียดชังต่อสังขารทั้งหลายทั้งปวงนี้เรียกว่า สภัสสังขารเรสุอนิจจัญญาความสำคัญว่าไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงอานนอานาปานาสติเป็นอย่างไรเล่าอานนในกรณีนี้ภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่คนไม้หรือสู่เรือนว่างก็ตามนั่งขูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสัน้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสัน้นเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเขา้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเขา้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมตยิ่งหายใจเข้าว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทยิ่งหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมันหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมันหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจเข้าว่าเราเป็นผู้ทําจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออกเธอย่อมทําการฝึกหัดศึกษา,ว,า,า,ว,า,มมา,าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู對對่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจออกเธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจเข้าว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจออกนี้เรียกว่า อาณาปานาสติอานนนถ้าเธอจะเข้าไปหาภิกษุคิริมานนนแล้วกล่าวสัญญาสิบประการเหล่านี้แก่เธอแล้วข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้คือภิกษุคิริมานน์ฟังสัญญาสิประการแล้วอาพาธอันเป็นทุกข์หนักของเธอก็จะระงับไปอันควรแก่ฐานะ ลำดับนั้นแลท่านอานนนจำเอาสัญญาสิบประการเหล่านี้ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเข้าไปหาท่านคิริมานนนแล้วกล่าวสัญญาสิบประการแก่ท่านเมื่อท่านคิริมานนนฟังสัญญาสิบประการแล้วอาพาธก็ระงับไปโดยฐานะอันควรท่านคิริมานนนหายแล้วจากอาพาธ และอา,าพาธก็เป็นเสมือนละไปแล้วด้วยแล